สวัสดีเจ้าเพื่อนๆเจ้า สวัสดีตอนเช้าเจ้า เช้านี้เราจะมาเก็บ ลูกมะระหวาน มีไผ่หูจักพ้องกับเจ้า มะระหวานหรือว่าซาโยเต้ วันนี้เราจะมาเก็บนี่ เห็นไหมคะ มันอยู่หลังบ้านที่เองปลูกไว้หลังบ้านเจ้า วันนี้เราจะมาเก็บเอาไปทำต้มจืด ต้มจืดมะระหวานนะเจ้า ลำขนาดเลย เดี๋ยวรอดูวิธีการทำนะเจ้า อันนี้เดี๋ยวเราเก็บก่อน เยอะแยะเลยค่ะ ดู ดู เราก็จะปล่อยให้มันขึ้นบนต้นไม้ <laughs> เพราะว่าเราปลูกไว้หลังบ้านเจ้า โอ้โหลูกกำลังเหมาะเลยเจ้า มีอีกไหมโอ้โห ตรงปุ้นเยอะแยะเลย แต่ปุ้นนักขนาด เดี๋ยวเราไปเก็บต่อ นี่โอ้โหลูกนี่กำลังเหมาะเลยเจ้านี่ ทำต้มจืด <coughs> ตรงนี้อีกลูกนึง ตอนนี้เราจะมาเริ่มทำต้มจืดกันแล้วนะเจ้า เราไปดูกันเลยวิธีทำ คือตั้งหม้อให้เดือดแล้วเราก็จะทุบกระเทียม แล้วก็จะมี อ่าเห็ดหอมใส่ลงไปนะเจ้า แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ซุปก้อนเจ้าที่เราใส่ลงไป พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะไปใส่หมูสับเจ้า เราก็จะเอาหมูสับใส่ลงไปในหม้อนะเจ้า ตักให้มันพอคำเจ้า ใส่ลงไป พอหมูสับ ระหว่างที่รอหมูสับสุกหรือว่าน้ำเดือดแล้วนะเจ้า เราก็จะมาหั่นมะระหวานก่อนเจ้า นี่ หั่นมะระหวาน คือมันเป็นชิ้นๆเลยเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อแล้วนะเจ้า ฟังเสียงมะระหวานของเรานะเจ้า แบบเก็บสดๆจากต้นแบบเสียงมันกรอบ เสียงดังขนาดเลยเจ้า เสียงแบบว่ากรอบกรุบกรับ นี่พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้แล้ว คือน้ำมันเดือดแล้วเรียบร้อย เราก็จะเอามะระหวานลงไปใส่เจ้านี่ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งพอมะระหวานมันเริ่มสุก มันเริ่มเปื่อยแล้วเราก็จะใส่ ผักขึ้นฉ่ายกับวุ้นเส้นลงไปเจ้า ใส่ลงไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตักไปกินได้เลย เฮ้ย คนต้มจืด หอมน่ากินขนาดเลยเจ้าต้มจืดมะระหวาน ลูกมะระคำโตๆ อ่ะคำน้อยๆดีกว่ามันฮ้อน มะระมันจะหวานอยู่จะมันจะมีรสชาติหวานอร่อยมาก เพื่อนๆคนไหนที่ไปเจอมะระหวานหรือว่าซาโยเต้ที่ขายในตลาดลองซื้อมาทำพอนะเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้า อร่อยมากค่ะ ต้มจืดมะระหวาน เจ้าสำหรับคลิปนี้วันนี้ไปก่อนแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีค่ะ